สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่กันในเกม Propnight อีกเช่นเคยวู้ฮู้
เฮ้
ซึ่งเกม Propnight เนี่ยก็คือเกมหนีฆาตกรที่เราเนี่ยจะต้องซ่อนหาแล้วก็แปลงร่างเป็นสิ่งของได้ค่ะในครั้งนี้นะพิเศษมากๆเพราะว่าเขาเนี่ยได้เอา
ครับ
map ใหม่มานั่นก็คือ map
บ้าน
บ้าน
อ่า
เขา
<laughs> โอ้โหกว่าจะตอบ
คิดตอบเลย
คิดก่อนไง
เป็นแบบบ้านนะคะซึ่งแป้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า map เนี่ยมันจะลึกลับซับซ้อนและจะมีที่จุกเยอะขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปหา
อืม
map กันเลยดีกว่าค่ะไปเลย
จะได้แม่บ้านไหมเนี่ย
เรียวมากอะยังไม่ได้ไม่ยังไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ยแมปใหม่เนี่ย
ถูกต้อง เฮ้ย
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 เจอ
เฮ้ย
มาแล้ว
แล้ว แมปบ้านนี้มีเรื่องราวสยองขวัญและเก้าอี้สำหรับผ่าตัด ใครที่เข้าไปในบ้านหลังนี้จะไม่มีทางรอดกลับไปเด็ดขาดฆาตกรกำลังเฝ้ารอนายอยู่เฮ้ย
เฮ้ยคุณพระ
มาเลย
เราจะเจอผีอะไรเนี่ยแน่ครั้งนี้ฉันจะเป็นสาวเอวลอยละกัน
ถ้าอย่างนั้นฉันเป็น
อืม
สวยๆจุ๊บแจงไม่มีทางเลือกหรอกจุ๊บแจงเป็นได้แค่
หัวชมพู
หนุ่มหัวทอง
ไม่ฉันเป็นหัวชมพูแล้วขอบคุณนะพี่ไม้
เป็นตัวเองละกัน
โอเค
เฮ้ยแล้วเจอฆาตกรตัวนี้งั้นเหรอ
โอ้โห impostor
นี่มันฆาตกร impostor ที่สามารถแปลงร่างได้นี่เราจะระแวงกันเองใช่ไหม
ต้องแวงกันเองแล้วแหละ
ต้องมานั่ง ต้องมานั่งระแวงกันเองแล้วเหรอ
อ่ะอีวากด
มาพี่กิตกดเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
โอเค
Let's go
let's go
ก่อนจะวิ่งมาหาเพื่อนอ่ะบอกก่อนนะว่า
อุ้ย ประตูด้านหน้าบ้านนี้มันถูกปิดล็อกอยู่พวกเราจะต้องหาทางซ่อมเครื่องมือทั้งหมดแล้วก็เปิดประตูให้ได้ทุกคน
โอ้ เจอขวดโค้กไปแล้ว
ฉันจะขึ้นไปบนชั้นสอง ฉันแปลงร่างเป็นไหกระมังหม้อ
ฉันเป็นโค้กก่อน
เป็นขวดดีกว่าขวดเล็กๆอุ้ยว้าว ดูที่นี่สิ ห้องน้ำอย่างแหลมมาก โอ้โหแล้วภายในห้องน้ำก็มีอุปกรณ์สำหรับกักขังหน่วงเหนี่ยว
อู้หู
เดี๋ยวก่อนนะทุกคน
อุ้ย
ฮะ
ว่าไง
ผมเห็นตัวเองกำลังปั่นเครื่องปั่นไฟ
ฮะ
เฮ้ยจริงเหรอ คือฆาตกรสามารถหลอกเราโดยการปั่นไฟได้ด้วยเหรอ
เออมัน ใช่
ใครเป็นหนังสือ
impo
พี่พี่พี่
โอเคพี่กิตมา
impostor
เฮ้ยฉันเห็นเหมือนกันฉันเห็นเหมือนกัน ฉันบอกเลยนะว่าตอนเนี้ยฉันรู้สึกถึงรังสีอำมหิตเหมือนในห้องนี้จะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็น impostor รอเราอยู่
ใครกันนะ
ตายเลย อุ้ยเอ้า
นั่นไงพี่ไม้โดนเลย
มีคนโดนไปแล้วโอเคในระหว่างที่พี่ไม้โดนแล้วก็ฉันปั่นเลยละกันโอ
ไม่นะ นึกว่ามันไม่เห็น มันเห็น นึกว่ามันไม่เห็น
้ย มันหลอนมากอ่ะมันมีตัวละครที่แบบว่า
โอ้จุ๊บแจง
พี่กิตอยู่หน้าห้องเลย
โอ้ไม่นะ
มันเป็นตัวสีชมพูมันเป็นตัวแจงมันเป็นตัวแจง
ในห้องนี้ก็น่ากลัวด้วยริมฝาผนังมีเขียน mommy มี
ว้า
granny แล้วก็ grandma
ไปแล้ว
grandma เป็นผีแปลงร่างเป็นกระต่ายก่อนละกัน โอ้โห คุณยายแกรนนี่ที่หน้าตาน่ากลัวเขาอยู่ในห้องนี้นั่นเอง
มันตามมาอย่างนี้เลยเหรอ มันจะเอาผมให้ได้เลยเหรอวะ
ฮึบฮึบ ด้านบนมีที่ซ่อมเครื่องเยอะมากเลยนะฉันว่าทุกคนจะต้องขึ้นมาด้านบนน่ะมันน่าจะปลอดภัยกว่า
ได้พี่ไม่มีปัญหา
ใช่ฉันว่า
แต่ตอนนี้เจนต้องช่วยพี่ไม้ก่อน
เราจะดูทางซ้ายและทางขวา
ไปเลยทำไมไปเลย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 
พี่กิจช่วยแล้วพี่กิจช่วยแล้ว
โอเคโอเค
เอาล่ะจังหวะนี้ทุกคนแยกย้ายกันไปปั่นเครื่องสักสองเครื่องก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจบ้านอีกครั้งหนึ่งในบ้านหลังนี้มีสิ่งอันตรายมากมายฉันว่าฆาตกรน่าจะวางกับดัก
โอ้
มันอยู่กับผม
ดูดิ มีโล่อัศวินด้วยอะ
ไม่ฆาตกรตามทำไมอ่ะ
มันตามผมมันเอาผมอย่างเดียวเลยโอ้โหคุณพระ
มันน่าจะเอาทีละคนทีละคนป่ะพี่ไหมนี่อีกรอบหนึ่งคือตายแล้วนะ
ใช่ พี่ไม้ตายแล้วพี่ไม้ตายแล้วปะ
ใช่เนี่ยไปละไปก่อน
ไม่
โอ้โห
ไม่จริง
ผม
โอเค
ผมกลายเป็นไก่ย่าง
แปลงร่างเป็น
เฮ้ย มัน มันกลายเป็นตัวไอ้นี่ตัวพี่กิต
ก็เป็นได้
อ้าว
ฉันแปลงร่างเป็นดาบพิฆาตอสูรตอนนี้
พี่มันเป็นกรอบรูปขึ้นบันไดไปแล้วนะ
โอ้แสดงว่ามันกำลังขึ้นไปชั้นบนสินะ
ใช่มันอยู่ชั้น
ใช่
โอ
บน
้
พี่เป็นไก่ย่างห้าดาว เขาเจอใคร อ้าว เน็ตพัง
ดูอยู่
อะไร
น่ะรู้แล้วอยู่กับใคร
มันอยู่กับฉันมันอยู่กับฉันโอ้ย
รู้แล้วอยู่กับใคร
โอ้ฉันเป็นโอ้โหฉันเป็นของอย่างใหญ่เลยโอ้โห
โอ้โห
โอ้เทคนิคการหลอกล่อให้มันมาปั่นนี่มันช่างง่ายได้จริงๆเอาล่ะอยู่ตรงนี้สักครู่นะหนูน้อยอุ้ย
บ้าน
พี่กิตช่วยได้ปะอยู่ข้างบนปะ
พี่อยู่ข้างล่าง
ฉันบอกเลยว่าห้องชั้นบนมีอุปกรณ์ที่ฉันชื่นชอบมากมันมีกบยักษ์ที่เป็น
อะไรอ่ะ
ที่เป็นกบเจ้าชาย
โอ๊ยใครใคร
แล้วมันมองหน้าแป้งอยู่ด้วย
พี่กิตพี่กิตเหรอ
อะไร
โอ้
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้ายเจนโดนเจนโดนแจงไล่เจนโดนแจงไล่
เอา
อุ้ยใครแปลงร่างเป็นหนังสืออยู่ตอนนี้
แจงแจง
จุ๊บแจงจุ๊บแจง
พี่แจ้งเหรอโอเคโอเคพี่รออยู่ในห้องนะ
เออแจงเจอขวดโค้กขวดโค้กมันวิ่งผ่านหน้าแจงไป
ในห้องนี้มี กบน้อยที่น่ารัก
โอเคพี่แป๊บนึง
ส่วนพี่กิจกำลังปั่นอยู่ครับทุกคน เอาล่ะพี่กิจน่าจะปั่นอันนี้เสร็จเรียบร้อยส่วนจุ๊บแจงค่อยๆกระดึบกระดึบดู
พี่ขวดโค้กมันลอยมันลอยอยู่หน้าห้องอ่ะ
ชะตากรรมของแป้ง เออ
มีคนเขาหน้าห้องเลยเหรอ
มีมีเห็นป่ะพี่ไม้มันมันกำลังล้มอยู่ตรงหน้าเก้าอี้อ่ะ
เอ้ยใครใครใครเขาเขายืน
เออ
ไม่นะ ไม่นะ
ตอนนี้ฆาตกรเริ่มจับ
ไม่นะ
มาแล้ว
พี่กิจได้แล้วฉันรู้
ไม่นะ
พี่แป้งลุก
นะว่าไอ้กระดาษอันนี้มันไม่ใช่นะ แจงพี่จะแปลงร่างเป็นกบที่
ออก ออก
เอ
พี่ชอบ
อ
แปลก
อบ
ออก
อบพ่อลูกมาอบพ่อลูก อบ
ว่ะ
อบอบอบ
เอ้ยเขาพา
ได้ไหมได้ไหม
อบ
เอ้ยเขาพาขึ้นไปข้างบนเลย
อบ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 
รอด้วยครับพ่อด้วยครับพ่อ
อบอบอบ มาแล้วลูกมาแล้วลูกเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวลูกอบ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 
ไปด้วยนะ
คุณคุณเป็นกบพ่อลูก
โอ้ย เฮ้ยจุ๊บแจง พี่ว่ามันจะใหญ่เกินไปไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยเขาเขา
เขาแปลงร่างเป็นแป้ง
แล้วเขาปั่นปั่นแขนตัวเองผ่านหน้าไป
ผมมาแล้วใช่ใช่ใช่ผมเห็นอยู่ พี่
ตอนนี้เขาลงบันไดไปแล้ว จุ๊บแจงอยู่ใกล้พี่กิตปะ
ช่วยแล้วพี่
โอเคช่วยเรียบร้อยเดี๋ยวฉันดูลาดราวให้ตอนนี้เนี่ยในห้องที่ฉันกำลังอยู่ปั่นไปได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง มันมีอะไรอ๋อมันมีไก่ย่างมีไก่ย่างห้าดาวมาไก่ย่างห้าดาวโอ้ไม่ ไม่ โอ้โห
พี่กิตเร็วเดี๋ยวเจนต้องไปช่วยพี่แป้งต่อ
แปลงร่างเป็นไก่ย่างห้าดาวที่หอมหวาน
โอเค เอ้า
เฮ้ยนั่น นั่น
ทำไมทำไมมันแตกอ่ะ
ระวังให้ดีๆนะ ตอนนี้
มันมัน skill มัน skill มัน
มันดีดนิ้วไง
มันวิ่งลงไปแล้วมันแปลงร่างเป็นผมชมพู กำลังเดินลงไปข้างล่างทุกคนระวังตัว
แอบอยู่พี่
เอาล่ะ ทางฝั่งของพี่กิตแปลงร่างเป็น กระป๋องโค้กอันเล็กนะคะ ส่วนจุ๊บแจง จุ๊บแจงอยู่ในซอกหลืบมากแปลงร่างเป็นกระต่ายพับกระดาษ
ส่วนทางฝั่งของบูอายอยู่บนเก้าอี้
บูอายนั่งอยู่เฉยๆเหลือเวลาอีกสามสิบสามวิจะมีใครมาช่วยเธอทันหรือเปล่า
หาทางขึ้น
เดี๋ยวเราไปพี่โอ้โหอย่างไกลอ่ะ
เฮ้ ยฆาตกรแปลงร่างเป็นขวดโค้กอยู่ในห้องนี้เป็นขวดเล็กๆอยู่ตรงชั้นหนังสือ
โอ้แย่แล้ว
เอา
สวยละ
รอ
โอ้
ตามไปมันตามไป
สวยแล้วสวยแล้วเฮ้ยฆาตกรฆาตกรเบี่ยงเบนความสนใจพี่กิตเบี่ยงเบนความสนใจฆาตกรมาได้แล้วจุ๊บแจงโอกาสนี้แหละเป็น
แล้วมันวิ่งแล้ว
พี่
ตาม
โอกาส
แป้ง
มันวิ่งเลย
ที่จุ๊บแจงจะสามารถช่วยพี่ได้
สิบวิ สิบวิจะมาแล้วพี่แป้ง
คนวิ่งคนวิ่งคนวิ่ง
โอ้ไม่ ไม่จุ๊บแจงจุ๊บแจงต้องวิ่งวิ่งสองหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ ย
อุ้ย
หนึ่งวิ
ขอบคุณมากเพื่อนรัก ดูหน้าบ้านก่อน
พี่อย่านั่งอีกนะเก้าอี้ตัวเนี้ยได้โปรดพี่พี่แบบ
ไม่น่าละ
พี่ไปแอบไกลๆอ่ะ
พี่แปลงร่างเป็นไก่ดีกว่า
เออพี่พี่อยู่นิ่ง
ฆาตกรแปลงเป็นหัวชมพูเดินไปนะครับ
เอ่อฉันกับฆาตกร
แจงมีไก่ แจงขวดไม่ใช่นะแป้ง
ขวดขวดไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
แน่โอ้โห
ๆไป
ไม่
พี่แป้งไป
ไม่จริงใช่ไหม
ไปนะ
จริงค่ะ
โอ้โห ฆาตกรมันโหดไปปะเนี่ย
ปวดจริง
โมเง
เอาล่ะพี่กิตทำการพันแผลตัวเอง
ได้กล้องว่ะ
แล้วก็เปิดกล่องได้อะไรมา
ในกล้อง
กล้องกล้อง
อุ้ยพี่กิ
<laughs>
โอ้โหใหญ่มาก
ตไม่ไม่ไม่นะใหญ่ไป
ไม่ไม่ไม่นะ
เฮ้ยอันนี้เอาไปกระโดดแทกหัวได้ไหม
ใหญ่ไปใหญ่ไปเอ้ยฉันว่าน่าจะได้กระแทกหัวได้แต่ว่า
แต่บ้านมันแคบนะ
ด้วยสภาพบ้านแล้วเนี่ยมันสูงมากไม่ได้อะมัน
แคบมาก
control ยาก
ไอ้ขวดนี่คืออะไรพี่กิตเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จุ๊บแจง น่าจุ๊บแจง ฉันเห็นแล้วมันอยู่ในโซฟา
เฮ้ย หาจุ๊บแจงไม่เจอว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยหาไม่เจอจริง
จะเป็นปลาบ๊อบพี่เห็นหน้าแดงเปล่า
เห็นแล้วได้แล้ว
ปลาบ๊อบอยู่บนเก้าอี้
บ๊อบ ตุ๊กตาบ๊อบ
มันไม่รู้หรอกว่าจะเป็นปลาบ๊อบ
พี่กิตยังคงปั่นอยู่นะคะตอนนี้ปั่นไปได้เครื่องเดียวกับเหลือคนอีกสองคนเท่านั้น
ใช่
เรามาดูรอบๆข้างไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆ ทางฝั่งของปาบ๊อบเปลี่ยนร่างเป็นคนแล้วกลับมาปั่นอีกครั้งหนึ่งว้าว
อู้
ว้าวใจสู้ๆว้าว
ฆาตกรอยู่ไหนอะ
แล้วก่อนนะ ไม่รู้พี่
ยังไม่เจอเลยนะ
ฆาตกร
อ้าว พี่กิต
มันดีดนิ้ววะนั่นน่ะฆาตกรตะกิดนั่นน่ะ
พี่กิตขอร้องพี่กิตสู้ๆอย่าให้แจงเหลือคนเดียวอีก
ฮึบฮึบ ฮึบ ฆาตกรบอกออกมา ออกมาเอ้ยเฮ้ยมันมันปาดูดิ
เฮ้ย จุ๊บจุ๊บ
ขวดพี่กิตแตกแล้วอะ เฮ้ย
ตะกิดจุ๊บ
เออ
โอ้ my god พี่กิตไม่จริงใช่ไหมบอกแจงสิว่ามันไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริ ง
ยังไงก็
จริงแหละ
เดี๋ยวจุ๊บแจงก็ต้องตามมา
มันเป็นเรื่องจริงที่ไม่อิงนิยาย นั่นมันวางกับดักไว้ด้วย
มี เฮล
จุ๊บแจงต้องแปลงร่างเป็นอะไรสักอย่างจุ๊บแจงแปลงร่างเป็นที่ใส่แฟ้มสำนักงาน
ไม่มีเฮลนะ Easy
ว่าอะไรตัวละคร
พูดคำว่า easy ด้วย
พูดไม่รู้เรื่องเลย
easy มากมั้ง
easy มาก
เอาละครับจุ๊บแจงเดินลงมาช่วยแล้ว
พี่กิตแล้ว
จุ๊บแจง
โอ้ โห แจงใช้หนังสือหายตัว วิฮิว
มันจะว้าวทำไม
แปลงร่างเป็นขวด
โอ้ โอ้ ปะโถเอ้ย แต่นึกว่าพี่กิตรอดนะเมื่อกี้พี่กิตวิ่งตามมาไม่ใช่เหรอ
ตามไปเลยพี่ยังนั่งอยู่เลย
ทำไม ทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไม
นั่งกันทั้งหมด
โอ้ยจุกอย่างยากอะแบบบ้านอะ
ปล่อยฉัน
เฮ้ย มันปล่อยมันปล่อยมันปล่อย
โอ้เห็นฉันสวยหน่อยก็ไม่ได้ปล่อยเลยนะ
แล้ว
พี่กิตพี่กิตตายแล้วว้า
นั่น นั่นปั่นต่อหน้าด้วย
เฮ้ยมายืนดูอ่ะ
เขายืนดูอ่ะ เอาช่วยปั่นช่วยปั่นช่วยปั่น
เออทำดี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 
เฮ้ย ปั่นได้อ่ะ
เฮ้ยใจดีว่ะเขาเป็นคนใจดีแล้วเพื่อนมาเร็ว
<laughs>
ดูตัวเองเหรอเนี่ย
โอ้ยยังโหดอ่ะฆาตกรปั่นได้ด้วยอ่ะดูดิ
เฮ้ย ทำท่าปั่นแต่ปั่นไม่ได้
อ๋อ
ทำท่าปั่นเฉยๆเปล่า
แบบเนียนๆฮะเนียน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อโอเค
พี่ว่าเขาจะปล่อยแจงหรือเขาจะฆ่าแจง
ๆค่ะ
ก็ปล่อยแจงปั่นเสร็จแบบเหนื่อยๆแล้วก็ฆ่าแจงทิ้งอะนะ
ใช่
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ได้คะแนนเยอะดี
ไม่แน่นะใจใจดีหรือเปล่า เอาว่ะใจดีว่ะ
ว้าว
แล้วก็มีเครื่องไหนอีก
ซ้ายมือ
ไม่ไปแล้ว
ตรงไปซ้ายมือตรงไปเอา
ต้องดูข้างบนก่อน
เอา
เอาว่ะเอาว่ะ
อืมจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว มาแล้วเพื่อนช่วยกันช่วยกันเอาพันยาโชว์ด้วย
<laughs> สงสัยเขาจะชอบรสนิยมหัวชมพู
เออว่ะ
<chuckles>
<laughs>
สงสัยจะสงสัยเขาจะไม่ชอบหัวหย่อยอ่ะตายกันไปก่อน
ใช่เขาไม่ชอบผู้ชาย
โอ้โหทำไมไม่เป็นผู้หญิง
เฮ้ย ทำไมมันแปลกๆอ่ะ เอา
นั่น
คอย
ทำไมอ่ะเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
วางกับดักระเบิดไว้ด้วย
เพื่อนกันไม่ใช่หรอฟัน
ทำไมเครื่องสุดท้ายแล้วเขาแปลงร่างอ่ะ
นี่เอาดิพันยาโชว์
แต่
ตอนนี้แหละจุ๊บแจงถึงเวลาหนีแล้ว
เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
ประตูหนีคือประตูหน้า
เพื่อนเราเพื่อนกันใช่เปล่า
อุ้ย
เราเพื่อนกันไม่ใช่หรอให้ปั่นเพื่อ ให้ปั่นเพื่ออะไรให้ปั่นทำไม
เฮ้ยเอาว่ะขอตีเฉย
ไอ้เขาแบบขออยากรู้ว่าตีแบบ
อ๋อ
ตีนิดเดียวเจ็บไหม
เจ็บดิ
จุ๊บแจงกด X แล้วบอกว่า easy
โอ้โห
ก็เลยโดนตีเลย
อย่านะอย่าทำตาขวาง
เออเขาได้เอา
เออ เป็นอะไรของมันเนี่ย
มันเป็นอะไร
ปั๊มแต้มปั๊มแต้ม
ปั๊มแต้มอะ
พี่เกดกดแล้วนะ
ความแต้มดิ้นไงล่ะ ให้ออกไหมนะ
ออกแล้วไม่รู้ไม่รอด้วย
เย้
วิ่ง
วิฮิว
พี่คริว
โหดจังอะ